ด่วน รถตู้ บอย ศิริชัย หมอลำคณะใจเกินร้อย พุ่งชนต้นไม้ ด่วน รถตู้ ของ บอย ศิริชัย หมอลำคณะใจเกินร้อย เกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้ ระหว่างเดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดมหาสารคามทำเอาแฟนๆตกใจหลังทราบข่าวคณะหมอลำใจเกินร้อย เกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้ โดยทางเพจเฟซบุ๊กแอนอาราดีแฟนเพจได้โพสต์รูปภาพรถตู้ของคณะหมอลำดัง หมอลำใจเกินร้อย ของ บอย ศิริชัย ประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้ ระหว่างเดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดมหาสารคาม โดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า รถตู้หมอลำ คณะหมอลำใจเกินร้อย ประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้ ที่บ้านนาหาดแมทริกซ์ปันพระธาตุภาษาอังกฤษนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ขณะเดินทางไปทำการแสดงที่งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม โดยรถเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย อาสากู้ภัยนาดูนำส่งโรงพยาบาลเพื่อเช็คอาการเบื้องต้นแล้ว ในนามแอน อรดี ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย พี่บอยและขอให้ทีมงานที่ประสบอุบัติเหตุ ทุกคนปลอดภัยนะคะ ซึ่งทางด้าน บอย ศิริชัย ได้ไลฟ์แจ้งข่าวแฟนๆว่า แจ้งข่าว เอฟ ซี ที่ส่งความปรารถนาดีมาถึงทุกๆคน ปีที่แล้วผมปกติใช้รถคันนี้ แต่ปีนี้ไม่ได้ใช้แล้วเดินทางรถส่วนตัว คันนี้ใช้เป็นรถขายของ และใส่อุปกรณ์เอ เสื้อผ้าต่างๆของผม มีหลานเป็นคนขับรถน้องออย แม่แพรวติดมาด้วยกัน มาสามคน น่าเจ็บแม่แพรวกระดูกไหล่หัก แต่ไม่ได้อันตรายมาก จะส่งข่าวให้ เอฟ ซี อีกรอบครับ ส่วนตนนั้นปลอดภัยดี สาเหตุเกิดจากหักหลบรถจักรยานยนต์